แล้วก็เห็นภาพวาดที่ผมวาดเองเป็นครั้งแรก ก็พยายามถามใครต่อใครเป็นบ้าเป็นหลังว่า ผู้หญิงในภาพเนี่ย เป็นใคร
ฉันเองก็คงไม่มีโอกาสได้ฟังเธอเล่านิทานอีก ตอนนี้เธอมีนิทานอะไรจะเล่าให้ฉันฟังบ้างไหม
มีแต่นิทานเรื่องเดิมแหละครับ ผมก็อยากจะเล่าแต่นิทานเรื่องเดิมให้คุณฟัง แต่ตอนนี้ ผมอยากจะเล่าถึงวันนี้ มันก็คงจะเป็นภาคจากความเดิม ตัวเอกของเรื่องก็ยังเป็นผู้ชายคนเดิมนั่นนะครับ ผู้ชายที่เอาแต่ใจตัวเอง ไม่อยากทำงานของพ่อแม่ ก็พยายามตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ขาดหายไปในชีวิต แล้วเขาก็ฝัน วันหนึ่ง เขาก็ฝันว่า เขากลายเป็นคนที่ยากจนมาก ไม่มีเงินเลยสักบาทเดียว แล้วเขาก็ได้ไปพบคุณตาของเขาในสมัยหนุ่มๆ แล้วก็ขอตาอาศัยอยู่ด้วย ช่วยงานอย่างขยันขันแข็ง จนตาเนี่ยไว้วางใจ
แล้วคุณตาท่านทราบไหมจ๊ะว่าเขาเป็นหลาน
ไม่ทราบหรอกครับ ตอนนั้นคุณตายังหนุ่มมาก ยังไม่มีลูกมีเมีย แต่คุณตาเป็นคนที่ใจดีมาก เลยรับเขาไว้เหมือนญาติคนหนึ่ง เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยที่ทำงานด้วยตัวเอง แล้วก็ได้ช่วยตาด้วย แต่ว่า ข้อสำคัญเนี่ย เขาได้พบกับผู้หญิงที่เขาฝันหาอยู่ตลอดเวลา เธอพบเขาในสภาพที่เขายากจนมาก เขาไม่มีอะไรติดตัวเลยนอกจาก ความฝัน และความจริงใจของเขา เขาก็ไม่รู้ด้วยว่า ตอนไหน เขาจะสะดุ้งตื่นและต้องกลับไปในโลกของเขา ก็ต้องพลัดพรากจากผู้หญิงที่เขาพบ ไป ชั่วนิรันดร์
ทุกอย่างถูกลิขิตไว้หมดแล้ว เราไม่สามารถฝืนลิขิตนั้นได้หรอก ในเมื่อถ้าเราต้องจากกัน มันก็คือต้องจาก ไตร เธอเขียนชื่อเธอกำกับไว้บนภาพนี้ได้ไหม เผื่อว่าครั้งใดที่ฉันมองภาพนี้ ฉันจะได้ระลึกถึงเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง กับช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากช่วงหนึ่ง
สุดแนวหมู่ดาวสุดปลายหัวใจ สุดขอบฟ้าไกลไกล เธออยู่ที่ไหนหมดทางจะเจอ หมดแรงจะหวัง อะไร ฉันคงจากเธอ ชั่วกาล ไขว่ คว้า รักมาเพื่อเสียไป เราพบเพื่อพรากจากกัน
ยิ่งดูยิ่งสวยหรือไง
ครับท่าน ไม่ใช่ครับคือว่าผมไม่ได้ดูรูปผู้หญิงนะครับแต่ว่า ผมกำลังดูลายเซ็นที่มุมภาพนั่นแหละครับท่าน
น่าสนใจนักเลย
ท่านครับคือตอนที่ผมตรวจสอบประวัติของคุณไตรตามคำสั่งของคุณราณีนี่นะครับ ผมก็ได้เอาเอกสารหลายๆอย่างเนี่ยมาดู ทีนี้มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ผมพบนั่นก็คือ คุณไตรนั้นเป็นคนที่มีลายเซ็นหลายแบบแล้วก็เขียนไม่เหมือนกันเลยครับ ลักษณะอย่างนี้ผมก็เดาได้ว่าคุณไตรนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่าย อ่อนแล้วผมจำได้อย่างนะครับลายเซ็นของคุณไตรแบบหนึ่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษครับ คือถ้าเกิดว่าไม่เขียนชื่อเต็มเราก็จะเขียนชื่อย่อว่า T เพชรนานาหรือว่า TP เฉยๆแต่ว่านานๆเนี่ยจะใช้สักครั้งหนึ่งครับ
แล้วไง
ขอเชิญท่านทางนี้ครับ นี่ครับท่าน ตรงนี้เขียนว่า TP ซึ่งก็หมายความว่า ไตรเพชรนานานั่นเองครับ
ไตรเป็นคนเขียนรูปนี้ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ก็ตอนที่เข้ามาเห็นภาพนี้เนี่ยนะ ผมไม่เห็นก็จะสงสัยเลยว่าเนี่ยเป็นลายเซ็นของเขา
ท่านครับภาพนี้นะครับ วาดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่คุณแม่ของคุณไตรเกิด แล้วซึ่งตอนนั้นคุณไตรก็คงจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการย้อนเวลานี่หรอกครับท่าน และอีกอย่างหนึ่งที่ลายเซ็นตรงนี้นะครับเขียนด้วยสี แต่ว่าซึ่งปกติเวลาที่คุณไตรจะเซ็นลายเซ็นก็จะใช้ปากกาใช่ไหมครับผมก็คิดว่าคุณไตรคงไม่ได้สังเกตหรอกครับ
มหัศจรรย์จริงๆ ที่แท้ก็เป็นคุณนี่เองอะไตร
สวย วาดดีกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ เสียแต่วาดช้า
แหม ตั้งใจว่าจนสุดฝีมือก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับคุณเชื้อ
คุณท่านขอรับ ช่างภาพจากร้านมาถึงแล้วขอรับกำลังจัดกล้องอยู่ที่สนาม
แล้วคุณการะเกดมาหรือยัง
ยังขอรับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวออกไปคุยกับช่างภาพเขาหน่อยนะ เชิญตามสบาย จะนั่งอยู่ในนี้ก่อนก็ได้
คุณเชื้อครับ กระผมขอออกไปข้างนอกด้วยครับ ไม่เคยเห็นเขาชักรูปกันอยากขอออกไปดูสักทีครับ
ถ้าอย่างนั้นจะลองด้วยกันสักครั้งไหมล่ะ
เอ้า พ่อไตร พ่อไตร ไปสิ ไป